วันหยุดคราวหน้าไปเที่ยวไหนกันดีอะ
ไปล่าแสงเหนือกันไหม
โอ้ไปไปไปสวยมากเลยไม่แพงเหรอ
เออ ไม่แพงขนาดนั้นเพราะว่าเราจะนอนอยู่บ้านแล้วก็ใส่แว่น วี อาร์ เพื่อไปเที่ยวกัน สวัสดีครับ อู๋สปินนายครับ
สวัสดีค่ะสู้ชิงค่ะ
การท่องเที่ยวในยุคใหม่เนี่ยเราไม่ได้พูดกันเล่นๆว่าเราสามารถใช้เทคโนโลยีของแว่น วี อาร์ มาสวมใส่แล้วก็ใช้เทคโนโลยีของ
อือหือ
เอ อาร์ เนี่ยเพื่อให้เราเหมือนกับเราเดินทางไปท่องเที่ยวที่นั้นจริงๆโดยที่ไม่ต้องเอาตัวเราไป
อืม คือหมายถึงว่ามันสามารถทำได้ดีแล้วก็สมจริงมากจนมันแบบไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
เออคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดเราจะแซวกันเล่นๆว่าอ๋อไปเที่ยวเหรอเดี๋ยวเนี้ยเปิด
ใช่ไหม
Google Maps แล้วก็
อ่าฮะ
กด Google Street View เข้าไปดูว่าหน้าตาหอไอเฟลเป็นอย่างนี้ไงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่เราจะคุยกันใน Vantage Point ตอนนี้ไม่ได้ห่วยๆอย่างนั้น
อ่าฮะ
คือกำลังจะยุกไป <laughs> กำลังจะไปถึงอีกเลเวลหนึ่ง
อันนี้คือเล่นมุกนี้กับแฟนแล้วก็เลิกไปหลายคนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพาไปเที่ยวแล้วก็เปิด
<laughs> ไม่ใช่โว้ย
Google Maps ให้ดูอะไรอย่างเงี้ยให้ดู Street View คือไอ้อย่างนั้นจริงๆแล้วมันก็มันสำหรับใช้ในการวางแผนก่อนไปเที่ยวจริงๆมากกว่า
ไว้สำหรับแบบว่าดู expectation เนอะว่าแบบไปถึงแล้วเหมือนกับรูปปั้นเด็กฉี่ที่เบลเยียมอะไรเงี้ยคือแบบทุกคนแบบถ่ายรูปมาอลังการมากกดเข้าไปดูเนี่ยเล็กนิดเดียว
อา อะฮะ
<laughs> คือเป็น
อะไรเล็ก
เป็นอนุสาวรีย์อนุสาวรีย์เล็กนิดเดียวอยู่หัวมุม
อ๋อ
<laughs> แล้วแบบถ้าเกิดเรารู้ล่วงหน้าว่าขนาดมันแบบว่า
<laughs> อะฮะ
ตัวอนุสาวรีย์มันเล็กอยู่แค่นั้นเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องคาดหวังว่าเราไปถึงแล้วจะเจออนุสาวรีย์ใหญ่อลังการอะไรอย่างเงี้ย
หรืออาจจะไม่ต้องไปไปเลยก็ได้เพราะว่านี่มันคล้ายๆกับการแบบไป test แทนที่จะเป็น test drive อันนี้เป็นแบบ
อืม
test travel คือแบบลองดูหน่อยซิว่าที่เราจะไปมันคุ้มค่าพอที่เราจะไปหรือเปล่า
เออมันสวยจริงเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งแบบนี้จริงๆก็ใช้ วี อาร์ เข้ามาช่วยได้นะคือลองไป test ดูก่อนถ้าหากว่ามันสวยขนาดว่าถ้ามันอยู่ใน วี อาร์ มันยังสวยอะของจริงมันก็จะต้องสวยมากๆก็แปลว่าคุ้มที่จะเสียเงินไปอาอันนี้เอาไว้
อืม ใช่
test ก่อนได้
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีหลายๆธุรกิจไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารโรงแรมเริ่มเอาพวกเทคโนโลยี
อือฮึ
เอ อาร์ วี อาร์ เนี่ยมาใช้เพื่อเพิ่มประสบการณ์ให้กับนักท่องเที่ยว
อือฮึ ใช่
อืม
สมมุติเราเป็นนักท่องเที่ยวที่ไป ชิมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บางอย่างอาจจะเป็นแบบชิมไวน์ชิมแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปอยู่ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งตามปกติแล้วคอร์สของการชิมไวน์หรือว่าการชิมค็อกเทลอะมันจะต้องมีคนที่มาบรรยายให้ฟังว่าไวน์นี้เป็นต้นองุ่นที่ปลูกที่ไหนอุณหภูมิเท่าไรดินอะไรยังไงอันนี้เป็นการอธิบายที่เราไม่เห็นภาพแต่พอมีเทคโนโลยี
อืม
วี อาร์ เข้ามาช่วยนะคะร้านอาหารอย่าง Baptist and Bottle เนี่ยเขาก็ออกแบบคอร์สอาหาร The Journey ซึ่งทำให้ค็อกเทลราคา เก้าสิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งจริงๆก็ไม่ถูกเลยนะ
โหสามพันกว่านะ
ใช่ แต่ว่ามันจะแพงได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ story ที่มาที่ไปของมันใช่เปล่าการจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆเราอาจจะไม่อินมาก
อืม
เขาก็ให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในร้านเนี่ยสวมแว่น วี อาร์ เลย แล้วก็ได้เห็นเลยว่ามันถูกกลั่นที่โรงงานหน้าตาแบบไหน ผ่านกระบวนการยังไงก็คือจิบไปแล้วก็ดู วี อาร์ ไปเหมือนกับว่าเรากำลังนั่งจิบอยู่ในแบบโรงงานโรงกลั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ว่าจริงๆก็นั่งอยู่ที่บาร์นั่นแหละนั่งอยู่ในร้านอาหารเนี่ยร้านอาหารนี้อยู่ที่โรงแรมคอนราดชิคาโก
ใช่ อือฮึ
ซึ่งก็เปิดประสบการณ์นี้เป็นเรียกว่าเป็นครั้งแรกในโลกเนาะ
อือฮึ
คือไม่ค่อยมีใครทำมาก่อนทีนี้เนี่ยบรรยากาศก็จะเห็นคน <chuckles> เหมือนกับใส่แว่น วี อาร์ แล้วก็ถือแก้ว เพื่อที่จะจิบค็อกเทลอันนั้น
เออ อะฮะ
แล้วก็บอกว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงก็ดูตลกดีเหมือนกัน
ดีมันแบบมันมี มันมีข้อมูล มันทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้น
อืม
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการให้นักท่องเที่ยวรู้ข้อมูล คือต้องการจะให้ข้อมูลว่าสิ่งที่พวกเขากำลังสัมผัสเนี่ย มันผ่านกระบวนการการคิดอะไรมาบ้าง มันก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้ด้วยนะคะ
อืม
มันก็ดีอย่างงี้นะ คือแบบว่าไปนั่งดริงก์คนเดียวจะได้ไม่ต้องเขินไง เพราะทุกคนก็อยู่คนเดียวหมด ทุกคนก็ใส่แว่น วีอาร์
อาอันนี้ดูเหมือนเป็นตัวอย่างที่สร้างสรรค์ดีคือไม่ได้ถึงกับว่าเรานั่งอยู่บ้าน
<chuckles>
แล้วก็เท
เออ
<chuckles> เทเหล้าที่บ้านกินแล้วก็มาใส่
ใช่เหงาๆอยู่คนเดียว
คืออันนี้คือเหมือนกับว่าเพิ่มประสบการณ์ของการที่เราเดินทางไปถึงตรงนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าใช้เทคโนโลยีมาช่วยให้มันรู้สึกว่ามัน
อืม
Exclusive มากขึ้น
ใช่
อืม
อีกตัวอย่างหนึ่งของการที่ใช้ เอ อาร์ วี อาร์ เข้ามาช่วยในการที่จะเพิ่มประสบการณ์ของการเดินทางไปยังสถานที่แต่ละแห่งนะคะ ก็คือการที่ใช้ Augmented Reality หรือว่า เอ อาร์ ใช้เป็นตัวแอปเนี่ยในการที่จะช่วยให้นักท่องเที่ยววางแผนได้ว่ากระเป๋าเดินทางที่เราจะเอาขึ้นไปบนเครื่องบินเนี่ยมันมีขนาดที่พอเหมาะกับการที่จะใส่เข้าไปในเขาเรียกว่าอะไรอะตู้
<chuckles> ที่เก็บของเหนือศีรษะอะไรอย่างงี้ carry on อ่ะคือ
<laughs> ที่ เอ อ แล้วอะฮะ
เทคโนโลยี เอ อาร์ ในมือถือตอนนี้เนี่ยมันสามารถที่จะใช้วัดระยะได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาส่อง
ตอนนี้ทุกคนจะลืมตลับเมตรไปหมดแล้วนะพอแบบตั้ง่แต่
ใช
iPhone เนี่ยออกแอปพลิเคชันมาที่แบบมาพร้อมเครื่องเลย
อืม
หรือว่า Android เองก็สามารถดาวน์โหลดได้หลายแอป ไม่ได้ใช้ตลับเมตรอีกต่อไป
ไม่ได้ใช้ส่วนมากก็จะวัดคืออาจจะไม่ได้แม่นเป๊ะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็พอเห็นภาพได้ก็จะมีคนพัฒนาตัวแอปพลิเคชันนี้โดยเฉพาะพวกสายการบินบอกว่าให้เราเนี่ยเอาไปส่องกระเป๋าแล้วมันก็จะบอกได้ว่าไซส์เนี่ยเกินหรือเปล่า
อือฮึ อืม อือฮึ
คือเกินกว่าใหญ่เกินกว่าที่จะโหลดใต้เครื่องได้ไหมหรือว่าใหญ่เกินกว่าที่จะถือ carry on ขึ้นเครื่องได้ไหม
อืม จะได้ไม่ต้องไปมีปากมีเสียงกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
อืม
หรือว่าแบบก่อนจะขึ้นเครื่องบินนะคะ
ใช่ แต่แต่มันชั่งน้ำหนักไม่ได้นะ <chuckles> มันก็จะส่องอืม
เออ ใช่ ๆอันนี้เฉพาะแค่ เฉพาะแค่แบบขนาดอย่างเดียว จริงๆแล้วก็ยังมีบริษัทอื่น อย่างเช่น eBay ที่เป็นแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซขนาดใหญ่เนี่ย เขาก็ใช้เทคโนโลยีในแบบที่คล้ายกัน
อืม
ก็คือใช้ เอ อาร์ เข้ามาอยู่ในตัวแอปพลิเคชันของเขา คือปัญหาของการขายของบน eBay สำหรับผู้ค้าคือไม่สามารถที่จะกะขนาดถูกว่าของที่ตัวเองต้องการจะส่งไปให้ลูกค้าจะต้องใช้กล่องขนาดไหน
อืม
เพราะว่าผู้ค้าแต่ละคนน่ะ คือเป็นคนธรรมดาอย่างเราๆที่มีสินค้าที่อยากจะส่งต่ออะไรอย่างเงี้ย เราก็กะไม่ถูกว่าเราต้องใช้กล่องแบบไหน ถ้าเป็นไปรษณีย์ไทยก็อาจจะแบบกอไก่ขอไข่อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแบบว่าเป็นขนาดอยู่ใช่ป่ะ
อาๆใช่ๆ
อันนี้เป็นแอปที่สามารถยกขึ้นมาแล้วก็ไปส่องที่ของที่เราต้องการจะส่งได้เลย มันก็จะครอบเหมือนเป็นโลก เหมือนเป็นแบบซ้อนภาพเสมือนเข้าไป ลองทาบดูว่าอันนี้เนี่ยต้องใช้กล่องไซส์นี้นะ จะได้ไปซื้อกล่องทีเดียวถูกต้องไม่มีปัญหาเรื่องการใส่กล่องไม่พออีกต่อไป
อืม อา คือก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้มันสะดวกสบายมากขึ้น
อืม
มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เขาบอกว่าไม่ต้องไปทะเลจริงๆก็ได้ ก็สามารถดำน้ำกับฉลามที่บ้านได้
เหรอ
ก็ที่บ้านไม่มีฉลามอยู่แล้วไง แล้วก็บางคนก็ไม่ได้ถนัดดำน้ำขนาดนั้นแต่ว่าอยากได้ประสบการณ์ว่าถ้าเกิดเราดำน้ำลงไปเจอฉลามจริงๆเนี่ย
เออ อะฮะ
มันใกล้ชิดอย่างเงี้ย
เออ
เราจะได้เห็นภาพอะไรบ้าง
แล้วไม่ต้องเสี่ยงด้วย แต่นี่แบบยก่มือเลยเพราะว่าอยากเห็นโลกใต้ทะเลแต่ว่าไม่กล้าดำน้ำอะคือเรารู้ว่าการดำน้ำเป็นเรื่องที่สนุกมากเป็นกิจกรรมที่น่าทำมาก
ใช อืม
แต่กลัว
หรือนอกจากนี้ก็จะมีการเที่ยว
อะฮะ
แบบไปดูประวัติศาสตร์
อืม
อันนี้เนี่ยคือก็จะใช้ทั้ง วี อาร์ กับ เอ อาร์ ร่วมกัน เวลาเราไปถึงสถานที่คล้ายๆว่าเป็นโบราณสถานอะไรอย่างเงี้ย
อืม อะฮะ
แล้วก็มองเห็นภาพว่าเมื่อก่อนน่ะมันเป็นยังไง เขาถูกสร้างภาพมาในแบบใช้ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกสร้างขึ้นมา
อะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยนึกออกเลยว่าถ้าตอนที่ละครบุพเพสันนิวาสยังดังอะโอ้โฮ
อืม ใช่ไหม
มันจะสนุกมาก
แล้วถ้ามันพร้อมอ่ะ คือหมายความว่าถ้าเกิดมีคนทำขึ้นโครงไว้แล้วว่าเมื่อก่อนตรงนี้เนี่ยมันก่อนที่มันจะพังลงเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ อืม อือฮึ
มันเจริญยังไง หน้าตากำแพงตรงนี้หน้าตาเจดีย์เป็นอย่างนี้
อืม
แล้วเราไปเที่ยวจริงๆ แล้วเราก็เราเห็นของจริงของปัจจุบันอยู่ละ
เออ
แล้วเราก็สวมแว่น วี อาร์ เพื่อที่จะเห็นของในอดีตได้ด้วย
ฉันเป็นการะเกด <laughs> อยู่ตรงนั้นตรงนี้
<laughs>
อันนี้เนี่ยคืออยากเชียร์ให้ทำจริงๆ มันจะทำให้เราเข้าถึงโบราณสถานมากขึ้น
อืม
อย่างของในญี่ปุ่นเนี่ยที่ฮิโรชิมาก็มีโปรเจกต์แบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ
อืม
คือเขาก็ไปเอาภาพถ่ายเก่าๆทั้งหลายเนี่ยแล้วก็บวกกับคำบอกเล่าของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เอ่อ ก่อนที่เหตุการณ์ระเบิดปรมาณูจะเกิดขึ้น
อืม
เขาก็แมปออกมาเป็นเมืองก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อนหน้าความสูญเสีย อะไรอยู่ตรงไหนบ้าง ไปรษณีย์อยู่ตรงนั้น ร้านขายผลไม้อยู่ตรงนี้แล้วก็ให้คนใส่
อืม
วี อาร์ เพื่อจะได้แบบกลับไปใช้ชีวิตในแบบช่วงก่อนที่จะเกิดหายนะภัย มันก็เป็นการทำให้รู้สึกนึกถึงอดีตขึ้นมา
แล้วมันก็เพิ่มมูลค่าให้กับสถานที่ท่องเที่ยวคือจริงๆฮิโรชิมาอย่างเงี้ยก็เป็นที่เที่ยวที่คนไปกันเยอะอยู่แล้ว
อืม
แต่พอเริ่มมีตัวนี้เข้ามาเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มมูลค่าเข้าไปใหญ่
ใช่
คนที่เคยไปแล้วก็อาจจะอยากกลับไปอีก
ถูก
หรือถ้าเกิดสมมุติว่ากรุงศรีอยุธยาของเราอย่างเงี้ยทำเรื่องทำ
เออ อยากได้
story พวกนี้ขึ้นมาได้เนี่ยก็จะอาจจะเป็นการเพิ่มมูลค่าขึ้นมา
อะฮะ
คือเหมือนกับว่าดึงดึงดูดให้คนที่เคยไปหรือไม่เคยไปเนี่ยไปเที่ยวกันมากขึ้น
ทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้การท่องเที่ยวมันสนุกสนานมากขึ้น แล้วก็เป็นการจริงๆแล้วน่าจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายในระดับหนึ่งด้วยเหมือนที่เราคุยกันว่าเราสามารถที่จะเทสท่องเที่ยวได้ก่อนก่อนที่เราจะไปจริง
อืม
นี่เป็นเทรนด์การท่องเที่ยวที่เราจะพบเห็นได้มากขึ้นเรื่อยๆทุกวันค่ะ
เทรนด์การท่องเที่ยวอีกหนึ่งเทรนด์ที่จะคุยกันในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของอนาคต
อือหือ
ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะสามารถท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบายขนาดไหนได้บ้าง
อืม เริ่มจากการที่แหล่งท่องเที่ยวที่เราคุ้นเคยกันว่าเราจะไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าเนี่ยบางทีอาจจะอยู่ที่สนามบินเลยก็ได้
อืม อืม
สนามบินอาจจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว อันนี้เป็นการทำนายของเว็บไซต์ Sky Scanner ซึ่งเขาทำไว้หลายปีแล้ว แต่เขาพูดไปถึงอนาคตปี สองพันยี่สิบสี่ บอกว่า สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยสนามบินก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ เพราะสนามบินจะได้รับการพัฒนาทั้งเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็การออกแบบทำให้คนรู้สึกว่าอยากอยู่ในสนามบินให้ได้นานที่สุด หรือบางทีอยากไปประเทศนี้เพราะอยากไปสัมผัสสนามบินเขาอย่างเช่นสิงคโปร์เป็นต้นเป็นไงสนามบินสิงคโปร์
อืม ก็มีการพัฒนาเยอะ แล้วเขาก็
อือหือ
renovate เอ่อตัว terminal ใหม่ๆ ตอนนี้เอาศิลปินระดับโลกเนี่ยเข้าไปคล้ายๆเป็น
อืม
Art Installation ในนั้น
สุดยอด
แล้วก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
อันนี้ดีมากเพราะปกติสนามบินเนี่ยจะเป็นสิ่งที่คนเราเกลียดเราเกลียดสนามบินมากไม่ชอบ
อืม
feeling การไปสนามบินเพราะรู้สึกว่ายุ่งยากเดี๋ยวก็ตรวจของเดี๋ยวก็มีอะไรวุ่นวายข้อจำกัดเต็มไปหมดไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจแต่ถ้ามันน่ารื่นรมย์แบบมันเป็นพิพิธภัณฑ์ย่อยๆได้มันมีเหมือนสวนสนุกอยู่ข้างในนั้นมีแบบแหล่งช้อปปิ้งมีแหล่งพักผ่อนหย่อนใจทำสปาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
บางทีเราอาจจะแบบโอเคตัวประเทศอาจจะไม่ได้น่าตื่นเต้นขนาดนั้นแต่สนามบินดีก็อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เราเลือกก็ได้นะ
เออมันก็เป็นกับสร้างความประทับใจให้ได้ในวันนั้นที่ไปถึงหรืออย่างที่สนามบินโตเกียวนาริตะ
อืม อือฮึ
เขาก็มีการตกแต่งไว้เพื่อต้อนรับโตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ
อา
ก็มีการตกแต่งสนามบินให้เข้ากับธีมโอลิมปิก อย่างพื้นเนี่ยเขาก็ทำเป็นลู่วิ่ง
สุดยอด
ให้เข้ากับบรรยากาศของการเร่งรีบจริงๆ
คือแบบ Final Call ผู้โดยสารคนสุดท้ายยังไม่ขึ้นเครื่องวิ่ง แล้วมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นเพราะว่า feeling เราแบบ
<laughs> ภาพจะอยู่ในลู่วิ่ง
<tsk> ฉันเป็นนักวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้เท่
เออถ้าสมบูรณ์กว่านั้นก็คือต้องจับเวลาด้วยอ่ะ
ชอบ ชอบแนวคิดนี้ชอบแนวคิดนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการใช้เทคโนโลยีแบบหุ่นยนต์หรือว่าการรู้จำใบหน้าเนี่ยหรือ
อืม
เอ ไอ เข้ามาในการช่วยแทนตรวจคนเข้าเมืองคือตรวจคนเข้าเมืองอ่ะเป็นอะไรที่ทุกคนมีความรู้สึกกลัวอยู่ลึกๆข้างใน
อืม เจ้าหน้าที่ก็เครียดคนเดินทางก็เครียด
เหมือนแบบเราเรารู้สึกเหมือนกับว่าเขาจะต้องถามเราในสิ่งที่เราบางทีเราไม่ได้ไปไม่ได้เข้าประเทศในแบบที่มีพิรุธนึกออกเปล่าแต่เรามีพิรุธเพราะเราตื่นเต้นคือแบบจริงๆไม่ได้จะมาทำอะไรไม่ดีเลย <chuckles>
เออ <chuckles> แล้วเขาก็ถามซะเราผิดไปเขาก็ถามเหมือนกับเราเขาต้องสงสัยว่าเราเป็นคนผิดอยู่แล้วคือคนถามอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นหน้าที่ของเขาเออส่วนเราก็จะแบบสั่นๆแล้วก็จะเหมือนกับทุกคนน่ะจะเจียมเจียมมากเวลาตรวจคนเข้าเมืองสังเกตไหมเราจะแบบเหมือนกับว่าตอนแรกยังสบายๆพอเข้าแถวเสร็จปุ๊บสวัสดีค่ะ
มีพิรุธทันที <chuckles>
<chuckles> Hello <chuckles> จากจากที่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยก็จะกลายเป็นแบบจะมาทำอะไรประเทศฉันซึ่งถ้าใช้เทคโนโลยีเออก็เป็นไปได้เราจะมีความกลัวลึกๆว่าเราจะถูกส่งกลับเสมอนะคะถ้าหากมีเทคโนโลยีนี้โอเคมันช่วยในเรื่องความแม่นยำของข้อมูลได้มากขึ้นเราอาจจะไม่ตื่นเต้นเท่าเดิมแล้วมันจะช่วยในการที่จะดูใบหน้าว่าคนเนี้ยเข้ามาในประเทศแล้วเป็นคนที่อยู่ในฐานข้อมูลที่ควรต้องระมัดระวังหรือว่าต้องสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
อ่าแล้วก็โดนพาเข้าห้องเย็นไป อืม อืม
จดจำใบหน้าสอบถามข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประโยชน์กับทั้งตัวเราเองแล้วก็ตัวประเทศที่
ใช่
ก็จะแม่นยำในเรื่องการตรวจคนเข้าเมืองมากขึ้น
เพราะจริงๆหนึ่งในอาชีพที่เครียดมากก็คืออาชีพเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนี่แหละ
มันต้องใช้สมองตลอดเวลาเลยเนาะประมวลผล
แล้วคือเขาเขาพลาดไม่ได้เพราะว่าการที่ผิดพลาดแล้วปล่อยให้คล้ายๆว่าผู้ก่อการร้ายอะไรเงี้ยเข้าประเทศไปได้นี่เป็นความผิดของเขานะ
อืม อือฮึ ใช
เพราะฉะนั้น่เขาต้องสงสัยทุกคนไว้ก่อนก็จะเขาจะดุหน่อยแหละแต่ว่าเทคโนโลยีนี้ก็จะมาช่วยลดความเครียดของเขาได้เพราะว่าพวกกล้องพวก
อืม
เอ ไอ ก็จะแบบช่วยอยู่แล้วว่าเฮ้ยคนเนี้ยมันไปซ้อนกับฐานข้อมูลนะหน้าตาคล้ายกันแล้วก็ประวัติคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม คนที่ไม่มีปัญหาอะไรก็ปล่อยผ่านไปสบายๆจริงๆมันอาจจะไม่ใช่แทน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันใช้เป็นเครื่องมือในการช่วยตัดสินใจ ทำให้เขาไม่ต้องมาเครียดกับการนั่งประมวลผลทุกคนแล้วก็คาดเดาว่าจะเข้ามาทำอะไรประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมตัวอย่างที่จะเอาไปใช้ในบางประเทศก็คิดว่าจีนน่าจะถูกใช้ก่อนในเรื่องของการเทคโนโลยีจดจำใบหน้าที่เขาโด่งดังมากๆอยู่แล้ว
อืม อะฮะ ตอนนี้จีนมาแรงมากๆเลยเอาไปใช้แบบในทุกกรณีแล้วก็ค่อนข้างแม่นด้วย
อืม อืม หรือแม้กระทั่งการวางแผนท่องเที่ยวนะครับแอปพลิเคชันที่จะช่วย
อืม อือฮึ
personalize ให้กับคนทุกกลุ่มคือปกติแล้วเวลาเราหาวางแผนท่องเที่ยวจะหาตั๋วเครื่องบินหาโรงแรมหาสถานที่ที่เราที่เราจะไปเที่ยวเนี่ย
อือฮึ
มันก็จะแสดงผลมาคล้ายๆกันทุกคนเหมือนกับว่าอ่าฤดูนี้จะโปรโมทญี่ปุ่นก็โปรโมทญี่ปุ่นกันใหญ่เลยอะไรเงี้ย
ไม่ได้ดูจากความชอบของแต่ละคนเลย
ไม่ได้ดูเลยว่าเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นอาทิตย์ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เห็นก็ทำอย่างงี้ตลอดไม่ใช่เหรอคุณสปินนายก็บินตลอดเวลานะคะ <chuckles>
คือแต่ละคนก็อาจจะได้ ไม่แต่ก็แต่ละคนควรจะได้ผลการค้นหาที่ไม่เหมือนกันไง
อะฮะ
คือมันควรจะแบบรู้ว่าคนเนี้ยชอบดำน้ำก็จะเป็น destination ดำน้ำ
อืม อื
คนเนี้ยชอบเที่ยวทะเลก็จะเป็น
ม
destination ทะเลอะไรอย่างเงี้ย
หรือก็อาจจะเหมือนกับว่าพอรู้ว่าคนนี้ชอบดำน้ำชอบไปทะเลว่าลองเปลี่ยนให้ไหมผ่านมาสักสองปีอะคุณน่าจะเบื่อดำน้ำแล้วงั้นลองเสนออะไรที่แบบไปปีนเขาคือเหมือนกับมีเอเจนซีทัวร์เป็นของตัวเอง
อืม เออมีผู้ช่วยส่วนตัวแหละ
อืม ใช่วางแผนการเที่ยวให้
ที่บอกว่า เหมือนกับว่าคอยเดาให้หรือว่าคอยแนะนำมาให้ซึ่งผลการค้นหาแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ
อืม
แล้วมีอะไรอีกบ้างนะคะแอปพลิเคชันอย่าง Google Maps ที่ตอนนี้เราพึ่งพามันถึงขั้นสุดเนี่ยตอนนี้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ที่เหมาะมากสำหรับนักท่องเที่ยวเวลาที่เราไปเดินอยู่ในเมืองที่เราไม่คุ้นเคยแล้วก็
อืม
บางทีอะพอเรากดดู navigation ตัวนำทางก็ยังงงอยู่ดีใช่ไหมเราก็จะแบบตอกไหนซอยไหนเอ๊ะมันก็คล้ายๆกัน
ไอ้ ทิศในนี้เนี่ยมันจะต้อง
ตรงหรือเปล่า
เออแล้วซ้ายมันคือซ้ายของใครเงยหน้าขึ้นมานี่คือซอยด้านไหนก็ไม่รู้
เอ อมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นฟีเจอร์นี้เนี่ยก็คือจะเป็นการที่จะซ้อนภาพซ้อนลูกศรเข้าไปแล้วก็ให้เราเนี่ยดูผ่านทางกล้องของโทรศัพท์มือถือ
อืม
ก็จะเหมือนกับว่ามีคนน่ะคอยนำทางเราตลอดเวลาลูกศรก็จะชี้ให้เห็นเลยนะ
ว่าต้องเลี้ยวเข้าไปในนี้เพราะฉะนั้นถ้าผิดก็แย่แล้ว
เลี้ยวตรงนี้ ถ้าหลงอีกเนี่ยไม่ควรไปไหนแล้ว <laughs> ถ้าหลงอีกอยู่บ้านเฉยๆอย่าไปไหนมันก็จะแบบเหมือนกับว่าทำให้เราเนี่ยมีประสบการณ์ในการเดินทางท่องเที่ยวที่สะดวกสบายขึ้นไม่ต้องไปเสียเวลากับการหลงทางไปแบบไปเหมือนกับว่าหาทางไม่เจอแล้วก็ใช้เวลานานกว่าที่เราคาดไว้อะไรแบบนี้เนี่ยอันนี้ทำให้คนเป็นนักท่องเที่ยวก็สบายใจ
<laughs> หลงอีกคนจะอยู่บ้าน อืม อืม ใช่อันนี้คือรวมๆแล้วกันเนอะว่าเป็นเทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
ในช่วงปีนี้จนถึงอีกสักประมาณ สี่ห้า ปีข้างหน้าที่เราจะได้เห็นแน่ๆจริงๆจะว่าไปเทคโนโลยีที่เราเล่ากันมาทั้งหมดเนี่ย
ใช่ อือฮึ
ก็จะไปใกล้เคียงกับประตูไปไหนก็ได้ของโดเรมอนเนอะ
ดึงออกมาจากกระเป๋าหน้าท้องแล้วก็เปิดประตูเสร็จปุ๊บก็ไปอยู่ในห้องน้ำของชิซุกะได้เลย
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเป็นเรื่องอย่างนั้น
อ้าวก็เขาไปใช้บ่อยในการ์ตูนไงก็จริงๆคล้ายๆอย่างนั้นอันนี้ก็คือในรูปแบบของ
อืม
วี อาร์ ที่สวมเสร็จปุ๊บไปไหนก็ได้เลยนะคะ ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ คิดว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่เจอในระหว่างการเดินทางท่องเที่ยว และต้องการให้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยแก้ปัญหา
อืม
หรือฟังแล้วรู้สึกว่ามันต้องมีเทรนด์การท่องเที่ยวแบบใหม่ๆที่เรายังไม่ได้พูดถึงและจะเกิดขึ้นในอนาคตเร็วๆนี้มาแชร์ให้ฟังกันได้ค่ะ
และอย่าลืมติดตามเรานะครับทาง YouTube Vantage Point รวมถึง Podcast ช่อง Vantage Point ด้วยครับ
สามารถฟังได้ทั้งทาง Spotify แล้วก็บน iTunes เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ